สวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผู้เข้าร่วมแข่งขันได้เลือกวัตถุดิบที่ตลาดเรียบร้อยแล้ว ทุกจานคือผลงานศิลปะทุกวินาทีคือการแข่งขัน ในโครงการงานเชฟ Challenge Extra Chromosome วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมมีสไตล์มิวเซียม ทุกคนพร้อมแล้วสำหรับภารกิจใหม่ ในครัวที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจธงตามกรุ๊ปการแข่งขันยังไม่จบและเรื่องราวดีๆกำลังจะเริ่มต้นอีกครั้งในวันนี้ เตรียมตัวพบกับความสนุกความอบอุ่น และพลังใจดีๆตลอดทั้งวัน
โอเค ไปหลวงพ่อแดง โอ้โหแม่บอกเย็นกับแม่ โอ้โห ข้าวใหญ่ โอ้โห ข้าวหมู ถั่วเที่ยว โอ้ยไม่ใช่หัวไชเท้าเหรอ อะไรนะ ทับทิมโอ้โหแม่ทำเองเลยนะโอ้โหเองเลยเหรอ แซวเล่นแซวเล่นแม่แซวเล่น โอ้ยน่าทานมากแม่เตรียมวัตถุดิบอย่างดี แม่สวยกุ้งเยอะมาก พี่หมู แต่ละบ้านตอนนี้ก็คือ มุ่งมั่น
อันนี้เมนูอะไรคะลูก
ได้ข่าวว่าพี่กินข้าวเสร็จจากโรงแรมมีมาอีกแล้ว คือน่าอร่อยกันหมดเลย สมัย รถรถรถด่วนก็อร่อย ตัวหม่อนก็ยังมีเลยนะคะ รถด่วนก็มานะงานนี้นะคะ มีรถด่วนจากภาคเหนือ เป็นกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะ แข่งขันนะคะก็เอาจานไปนั่งปิกนิกกันได้เลย ฟิวชั่นต่างประเทศก็มาสเต็กปลากระพงก็ เวลายังเหลือเฟือไปคะแนนด้วยนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังความร่วมตัดสินด้วย พี่เชฟจากโรงแรมมีลุยเลยจ้า เตรียมตัวกันมาอย่างดีนะคะ ทุกคนพร้อมสู้นะคะ โอเค สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ ชูมือนะคะ เดี๋ยวมอบหน้าที่เขาให้พี่พี่ต้องยิงเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องสมาคมด้วยนะครับขอบคุณครับ